เฮ้ยโอ้โหเพียบเลย โอ้โห
ใจตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ก็วันนี้เราจะกลับมากับ ตะกร้าดักปลาที่ผมถืออยู่ ในขณะนี้นะครับ คลิปที่แล้วเราได้ลองทำตัวอย่างมาดักแล้วก็เรากลับไปแก้ไขใหม่ ยิบยับยิบยับตัวถ้ามีเยอะอยู่นะครับ โอ้โหดูนะครับทุกคน ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ใบนี้ก็ใบนี้ก็เพียบเลยครับ โอเคถือว่าใช้ได้
แล้วมาพบกันที่ LungSam Official TV
Okay.
และอย่าลืมกด sub ด้วยล่ะ กดเลย รีบกดเลย